สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ อันนี้ก็จะมาดูเครื่องบดนะครับ เครื่องบดเบอร์ใหญ่ๆนะครับ ที่ใหญ่กว่าเบอร์พวก สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสอง นะครับผม ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ สี่สิบสอง นะครับผม สี่สิบสอง นี้ใช้บดพวกอาหารสัตว์นะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม หรือติดต่อติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง ครับผม หรือ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพครับ นี่คุณหน้าแว่น อาหารสัตว์ได้นะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้ปริมาณเยอะๆนะครับ เครื่องจะเร็วครับผม เครื่องก็จะใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับผม เครื่องก็โดยประมาณนะครับ จากปากนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เกือบเจ็ดสิบเซนนะครับผม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับผม เครื่องก็จะหนักครับ ความสูงนะครับ สูงก็ประมาณเดียวกันครับผม ประมาณแปดสิบ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ